เอาแล้ว on air แล้ว สวัสดีครับน้องๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ Chalearn Academy อีกครั้งนะครับ คราวที่แล้วเราเอ่อพี่ทิ้งการบ้านไว้ให้เรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ เรื่องของเอ่อ Pythagorean เอ่อ Pythagorean Theorem พูดไม่เคยถูกเลยนะครับ ครับ ก็การบ้านพี่ว่าก็ไม่ไม่ง่ายไม่ยากครับกลางๆ เรามาดูกันนะว่าเป็นยังไง ครับการบ้านก็ให้สามเหลี่ยมมุมฉากมารูปหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ เอ็กซ์ วาย นะครับ มีด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเฮ้ยลืมโชว์รูป เดี๋ยวโชว์รูปก่อนนะครับ มีด้าน x y เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ แล้วก็เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอีกรูปหนึ่งนะครับ อยู่ภายใน เอ เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็คือเป็น B C A นะครับ แล้วพี่ก็บอกว่าพี่เลือก B กับ C เนี่ย ให้เป็นจุดอยู่บนด้าน เอ เอ็กซ์ แล้วก็ เอ วาย เลือกมามั่วๆนะครับน้อง พี่เลือกมามั่วๆเลยนะครับ แล้วพี่ก็ถามว่าน้องครับ x y กำลังสองเนี่ยก็คือด้านเนี้ยกำลังสองบวกกับ B C ก็คือด้านสีม่วงกำลังสองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ พี่ให้ choice มาด้วย ถูกไหมครับ ตอนแรกนะครับ พี่ก็มองว่า x y กำลังสองนะครับ มันบวกกับ B C กำลังสองนะครับ แล้วคราวนี้พี่ก็เล็งว่า x y กำลังสองเนี่ยมันคืออะไรเอ่ย ด้านนี้นะครับน้องกำลังสอง มันคืออะไรครับ มันคือ x a ถูกไหม x a กำลังสองบวกด้วย y a กำลังสองถูกไหมครับ ใช่ไหมใช่นะ อันนี้คือ x y กำลังสองนะครับ แล้ว b c กำลังสองล่ะคืออะไรเอ่ย b c กำลังสองนะครับ ก็คือ b a กำลังสองบวกกับ c a กำลังสองถูกไหมครับ อ่า พี่จะเขียนไว้นะว่าตัวนี้ก็คือ b c กำลังสองนั่นเองนะครับน้อง คราวนี้การบวกนะครับ มีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มถูกไหมครับน้อง พี่ก็ถอดวงเล็บได้สิ ถ้าอย่างนั้น อ่า แล้วพี่จะถอดวงเล็บนะ แล้วพี่ก็จะเลื่อนมาเขียนตรงนี้ เป็น x a กำลังสองเนี่ย บวกกับ y a กำลังสองบวกกับ b a กำลังสองบวกกับ c a กำลังสองนะครับน้องเออคราวนี้พี่ก็อยากจะเปลี่ยนกลุ่มได้ไหมเปลี่ยนกลุ่มการบวกก็คือพี่เอา x a กำลังสองเนี่ยบวกกับ b a กำลังสองอุ้ยไม่เอาดีกว่า เอาไปอย่างนี้ดีกว่า เอา x a กำลังสองไปบวกกับ a c กำลังสองอ่าทำนี้นะครับ แล้วก็เอาอ่า y a กำลังสองบวกกับ b a กำลังสองนะครับ น้องครับ ลองดูคู่แรกนะครับน้อง อันนี้พี่เรียกว่าเป็นคู่แรกแล้วกัน x a กำลังสองบวก c a กำลังสองคืออะไรเอ่ย x a นะครับ คืออันนี้ c a คืออันนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบวกกันได้อะไรครับน้อง คู่แรก มันก็คือ x c ใช่ไหมครับ x c กำลังสองนั่นเอง พี่เขียนไว้เลยว่าคู่แรกเนี่ยมันได้เท่ากับ x c กำลังสองนะครับ คู่ที่สองพี่จะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีชมพูแล้วกัน y a กำลังสองคือไหนเอ่ย y a คือตรงนี้นะครับ บวกกับ บี เอ กำลังสองก็คือตัวนี้นะครับ แน่นอนละมันก็ย่อมได้ บี วาย นะครับน้องกำลังสองถูกไหมอันคู่ที่สองนะครับได้เท่ากับ บี วาย กำลังสอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอมันบวกกัน ถูกไหมครับหนึ่งกับสองมันบวกกันนี่ มันก็ย่อมได้ผลลัพธ์เป็น อะไรเอ่ย ซี เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับ บี วาย กำลังสอง ตอบข้ององูนะครับน้อง ใช่ไหม ครับน้องจะเลือก B กับ C เป็นตรงไหนก็ได้เลยนะครับน้องความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ โอเคไหมครับตรงนี้ ครับอ่าแปลกไหมครับน้องคือเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะเพราะว่าอย่างเช่นนะพี่ยกตัวอย่าง ลบก่อน สมมติพี่มีสามเหลี่ยมนะครับ อันเดิมนี่แหละ คราวนี้ พี่เลือกสมมติพี่เลือกอจุด ตรงนี้นะครับอันหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นเลยนะครับอันหนึ่งนะตรงไหนดีตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วพี่ก็ลากเส้น นะครับน้อง แล้วพี่ก็บอกน้องว่า น้องครับ พื้นที่ที่มีพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านความยาวเท่ากับด้านสีส้มบวกด้านสี ม่วงนะครับ มันเท่ากับตัวนี้เลยมันเท่ากับความยาวตรงนี้เหมือนกันแล้วคราวนี้พี่ก็เปลี่ยนจุดไปอีกถูกไหม มาเป็นตรงนี้ กับตรงนี้ ก็ยังเหมือนเดิมอีกนะครับเหมือนเดิมใน ในฐานะที่ว่ามันก็คือเท่ากับ ตัวนี้ กับตัวนี้ เออ นะครับน้องๆแปลกดีนะพี่ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งดีฮะอ่าบอกน้องเฉยๆนะครับ ไม่ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งของ A B เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เลยจะเป็นพี่เขียนว่าเป็น A prime B prime B prime ก็ได้อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้โอเคไหมครับมีคำถามอะไรไหมเอ่ย ไม่มีนะ เอาละถ้าไม่มีดีละถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะ ขึ้นเรื่องใหม่นะครับน้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับเป็นพื้นฐานของเอ่อ พื้นฐานของหลายๆเรื่องเลยที่น้องจะเรียนต่อไปในอนาคตนะครับน้องคือเรื่องนี้พี่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดน้องทำคล่องนะครับ ข้อสอบเสร็จน้องหมดเลยแต่ถ้าน้องทำไม่คล่องปุ๊บเนี่ยคือน้องเสร็จข้อสอบเลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย คือใช้เยอะมากๆนะครับน้องในการเรียน ในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับหรือ polynomial polynomial factoring นะครับน้อง ครับก็ชื่อดู น่ากลัวนะครับแต่จริงๆแล้วสนุกมากเลยคือ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ เอ่อเมื่อก่อนเราจะเรียนว่า คือตอนแรกนะครับน้องเราเรียนกันว่า ถ้าเรามี ax บวก b คูณกับ cx บวก d นะครับน้อง เราก็คูณกันถูกไหมครับ แล้วก็ได้ออกมาเป็นอะไรบางอย่าง x กำลังสองบวกอะไรบางอย่าง x บวกอะไรบางอย่างถูกไหมอันนี้คือที่เราเรียนกันมา จนถึงวันนี้นะครับน้อง แต่คราวนี้ การแยกตัวประกอบนะครับ จะเป็น จะเป็น reverse process นะครับน้อง ก็คือเขาจะให้ตัวนี้มานะครับ และเราต้องการ ตัวนี้นะครับน้อง อ่า พี่เลยเขียนข้างบนนี้ที่พี่ตีกรอบสีเหลืองนี้ไว้นะครับ โจทย์จะให้ polynomial เรามานะครับ เป็นแบบ polynomial ที่มีดีกรีสูง ก็คือเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c หรืออาจจะเป็น ax กำลังหกบวก bx กำลังห้าอะไรครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเราจะแยก polynomial ดังกล่าวนะครับ ออกมาเป็นผลคูณของ polynomial ที่มีดีกรีต่ำกว่านะครับ นี่คือ จุดประสงค์ของการแยกตัวประกอบนะครับ ก็คือ ก็คือ factor polynomial ที่มีดีกรีสูงนะครับ ให้เป็น polynomial ที่มีดีกรีต่ำมาคูณกัน โอเคไหมครับ สิ่งนี้แหละครับ คือที่เราเรียกว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันไหม อ่า เอา เอาเป็น definition ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ definition นะครับ ก็คือ การแยกตัวประกอบ ต่อไปพี่จะเขียนย่อนะครับว่า ตัวประกอบเนี่ยพี่อาจจะเรียกว่าตปกนะ ดีไหม เหมือนตลาดตปกอะไรเงี้ยนะครับน้อง อืม ก็คือนะครับ การ อันนี้พี่เป็นเอ่อเป็นนิยามที่เอ่อ ไม่ได้เป็นทางการอะไรนะครับ แต่ว่าพี่ว่ามันทำให้ คนเข้าใจได้ง่าย ก็คือการเขียน พหุนามนะครับ ให้ อยู่ ในรูป ของ ผลคูณ ของ polynomial นะครับ ที่มีดีกรีต่ำกว่านะครับ ยกตัวอย่างนะครับน้อง สมมุติว่าเรามีเอ่อ อะไรดี สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ นะครับน้อง พี่ก็แยก สาม ออกมา พี่ก็แยก x ออกมา แล้วพี่ก็มีข้างในวงเล็บเป็น x บวกด้วยสอง นะครับน้อง อันนี้ก็คือเป็นการแยก factor อย่างหนึ่งเห็นนะครับ คือคนเราจะนิยมบางครั้งนะครับน้องแค่บางครั้ง จะนิยมการเขียนอย่างขวามือมากกว่าอย่างซ้ายมือนะครับ เป็นแค่บางครั้งนะอืมเพราะว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาที่เราเอ่ออันนี้คือคือหลายครั้งนะครับ ถ้าสมมติน้องได้เรียนวิศวะไฟฟ้านะครับน้อง คือเราเวลาเราดีไซน์ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ที่ที่หมายถึงก็คืออย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าน้องมีคลื่นเสียงนะครับน้อง มีคลื่นเสียงนี่คือคลื่นเสียงนะครับ มันจะรูปร่างประมาณอย่างนี้นะครับ คือถ้าน้องต้องการทำตัวนี้ให้เป็นเสียงหุ่นยนต์นะครับน้อง อืม คือสิ่งที่น้องทำก็คือว่าน้องจะดีไซน์ ฟิลเตอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วน้องก็จะ คูณหรือ convolve นะครับ น้องจะ convolve ตัวเอ่อ ตัวรูปคลื่นอะไรบางอย่างนะครับน้อง ที่น้องออกแบบไว้นะครับ กับ คลื่นเสียงเดิม สมมตินี่เป็นน้องนะครับ น้องจะ convolve มัน แล้วให้ออกมาเป็นเสียงหุ่นยนต์อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับน้อง คือ ตัวนี้ครับ การที่จะเราจะดีไซน์ฟิลเตอร์ตัวนี้ครับน้อง เราจะใช้เอ่อ เราจะใช้การแยกตัวประกอบพหุนามนี้ด้วยเหมือนกัน โอเคไหมครับ เพราะว่าบางครั้งอ่ะเราต้องการจะกำจัด factor อะไรบางอย่างใน polynomial ที่มีดีกรีสูงนะครับ เราจึงต้องดีไซน์เอ่อเราเราจึงต้องแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ แล้วก็ หาเรื่องนะครับน้อง หาเรื่องที่จะวางเขาเรียกว่าวางเอ่อ zero หรือ pole นะครับ เพื่อที่จะจัดการกับ factor เหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับน้อง โอเคไหมครับ คือนี้พี่ให้ตัวอย่างคร่าวๆนะครับน้องเออว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของการ เอ่อการดีไซน์ฟิลเตอร์แล้วก็อะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับน้องเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจเรียนไปด้วยนะครับ เรื่องนี้สนุกมาก เอาละมาดูกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับน้อง จริงๆแล้วเรา มีการแยก factor มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแหละตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถูกไหมอย่างเช่นเรามีสามบวกหกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามกับหกมีอะไรที่เป็นตัวร่วมกันบ้างครับน้อง อย่างหกเนี่ยมันก็มีสามใช่ไหมครับ แล้วก็สอง ถูกไหมครับน้อง จุดนี้บางครั้งพี่เขียนแปลว่าคูณนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเขียนว่าเป็นสามบวกกับสามคูณด้วยสองถูกไหม คราวนี้ ระหว่างสอง สองเทอมนะครับ มีอะไรเป็นตัวร่วมกันบ้าง มีสามถูกไหมพันพี่ดึงสามออกมานอกวงเล็บได้ไหมครับ ได้ ข้างในก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ดึงมาเป็นศูนย์ไหมตรงนี้ไม่ใช่นะ ดึงมาต้องเป็นหนึ่งนะครับน้อง บวกด้วยสองโอเคไหมครับ อ่าโอเค ตัวอย่างที่สองครับ ถ้าพี่มี ax บวก bx บวก cx ทั้งสามเทอมนี้มีอะไรที่เหมือนกันบ้างครับน้อง
เอ็ก
ๆ มี x นะครับ ดีมากเลย เพราะฉะนั้นพี่ดึง x ออกมาข้างนอกได้ไหม ได้ พี่ดึง x ออกมาวงเล็บอ๋อโทษครับ เทอมแรกเหลือ a เทอมที่สองเหลือ b เทอมที่สามเหลือ c ถูกไหม อ่าลองตรวจคำตอบโดยการเอา x เข้าไปคูณถูกไหมครับ เอา x เข้าไปคูณซิได้เหมือนเดิมไหม ได้เหมือนเดิมนะครับน้อง บางครั้งพี่ก็อาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ เป็น a บวก b บวก c คูณด้วย x ก็ยังได้อยู่ถูกไหมครับน้อง นะ a อ่าตัวอย่างที่สามนะครับ ถ้าพี่เขียนว่าเป็นอะไรดี อ่านี่แล้วกัน เป็น a หนึ่งลบ x ลบ x กำลังสองนะครับน้อง บางครั้งพี่อยากจะเอาลบหนึ่งออกมาข้างนอกได้ไหมเพราะพี่รู้สึกว่ามันพี่อยากจะให้ตัวข้างหน้าสุดมีดีกรีมากสุด ใช่ไหมครับ พี่ก็ดึงลบหนึ่งออกมาข้างหน้าเป็นลบ a ได้ไหมครับอ่าพี่เห็นทีละขั้นนะ พี่ดึงลบหนึ่งออกมาแล้วกัน อ่าดึงลบหนึ่งออกมานะครับน้อง ข้างหน้าก็ยังเหมือนเหมือนเดิมคือ a ข้างในวงเล็บจะเป็นเท่าไหร่ครับ x กำลังสองบวกด้วย x ลบด้วยหนึ่งถูกไหมครับน้องเพราะน้องลองเอาลบหนึ่งเข้าไปคูณกลับเข้าไปข้างในสิ จะเป็นลบ x กำลังสองลบ x แล้วก็ลบเออแล้วก็บวกหนึ่งถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นนะครับน้อง ตัวนี้เราก็ ยุบ ลบหนึ่งคูณกับ a เนี่ยก็ได้ลบ a ถูกไหมคูณกับ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งนะครับ โอเคไหม นี่คือการตัวแยกตัวประกอบอย่างง่ายที่สุดนะครับน้อง และต่อไปนะครับ เราจะมาดูการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c โอเคไหม